ชาวราศีเมถุนฮะกับดวงดีๆครับครึ่งเดือนแรกครับ1-16นะฮะเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นแม่รอยต่อของชีวิตใครหลายคนนะครับช่วง3เดือนสุดท้ายครับหลายคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบางคนเปลี่ยนแฟนบางคนเปลี่ยนเรื่องของอาชีพเลยก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นคนราศี เนี่ยนะครับเมถุนเนี่ยก็ต้องดูว่าเราจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะฮะโอเคครับเรื่องแรกครับเอาเรื่องการงานก่อนนะฮะอย่างแรกครับชัดเจนมากครับงานนะครับมีความเปลี่ยนแปลงนะครับแต่จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยนะครับอยู่ที่ว่าดวงชะตาเฉพาะของแต่ละคนด้วยแต่ว่าให้รู้ว่าคนราศีเมถุนเนี่ยครับ งานมีโอกาสใหม่ๆนะฮะ อาจจะมีคนมาทาบทามนะครับให้ทำอะไรเพิ่มเติมบางคนอาจจะมีการชักชวนนะครับให้รับจ็อบพิเศษบางคนอาจจะมีเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะที่อยากให้ทำแปลว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่าปกติถูกไหมครับช่วงนี้ดาวราหูครับที่ย้ายไปอยู่ตำแหน่งการงานครับมันเริ่มที่จะปั่นกระแสให้เราอึดอัดขึ้นหรือบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตมากขึ้นหรือบางคนอยากจะมีอะไรพิเศษพิเศษทำมากขึ้นนะครับซึ่งมองแล้วโอกาสที่ทำแล้วสำเร็จมีครับนั่นแปลว่าคนราศีเมถุนนะฮะช่วงนี้ถ้าคุณมีไอเดีย หรือมีความคิดที่อยากจะปรับขยับอะไรชีวิตนะฮะสามารถทำได้นะครับทำได้ดีด้วยนะ แต่ว่าข้อสำคัญครับในช่วงนี้สิ่งที่เป็นอุปสรรคคุณเลยนะครับมีอยู่ดังนี้ครับเรื่องแรกคือบริวาร การสั่งการสั่งงานนะครับหรือว่าจะให้ใครทำอะไรให้ครับช่วงนี้จะติดขัดนะฮะมีอุปสรรคนะครับมีปัญหานะฮะแล้วก็ใช้บริวารยากมากเพราะว่าในช่วงนี้ทั้งดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารโคจรอยู่ตำแหน่งก็เรียกว่าเรือนภพปุตตะนะครับนั่นเป็นตำแหน่งก็เรียกว่าพินทุบาทนะนั่นแปลว่าช่วงนี้บริวารคนที่เราคุยด้วยนะครับคนที่เราสั่งการสั่งงานเขามีปัญหานี่แหละจุดสำคัญนะฮะนั่นแปลว่า ช่วงนี้นะครับใครที่ตั้งใจนะฮะอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับโอเคทำด้วยตัวเองก็ดีอัตตาหิอัตโนนาโถ พึ่งตัวเองนะครับมันจะสำเร็จมากกว่าแต่บางอย่างมันต้องพึ่งคนอื่นถูกไหมฮะฉะนั้นก็ต้องเลือกมือดีๆนะฮะถ้าเมื่อไหร่ที่ดาวบริวารมันมีปัญหาหรือว่าดวงบริวารมีปัญหานะครับ ก็ต้องเลือกมือเก่งๆไปทำงานแทนไม่ใช่แบบเอาใครไปก็ได้เพราะว่าเอาใครไปได้นี่เสียหายแล้วเราก็ต้องไปหาคนไปแก้ใหม่นะฮะฉะนั้นก็เลือกมือเด็ดๆนะฮะมือซ้ายมือขวาเรานะครับใครที่สามารถส่งไปแล้วมือดีๆนะฮะเขาก็จะทำให้ปัญหามันน้อยลงได้นะครับก็โอเคนะพอเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเรารู้แบบเนี้ยเราก็ได้เตรียมป้องกันได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับใครที่มีดวงนะฮะมีโอกาสนะต้องบอกนะโอกาสใหม่ๆเข้ามาก็รีบคว้าไว้นะครับใครที่แบบชักชวนหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานชวนอะไรมานะครับคว้าไว้ก่อนนะครับ โอกาสจังหวะมันมานะฮะแต่อย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะความเปลี่ยนแปลงจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินเนี่ย ช่วงนี้มีโอกาสได้เงินพิเศษนะอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า ทำงานก็ต้องได้เงินเนาะ หรือทำอะไรก็ตามได้เงินมันก็ชื่นใจนะฮะเหนื่อยแค่ไหนมันก็ยิ่งชื่นใจนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ดวงการเงินก็มีเงินพิเศษเข้านะครับ หรือได้ซื้อของที่อยากได้นะครับ เขาว่าซื้อของที่อยากได้เพราะว่ามันเงินต้องเข้าถูกไหมฮะ เงินไม่เข้าเราก็ไม่มั่นใจในการซื้อถูกแล้วฉะนั้นก็ให้ความมั่นใจได้ว่าโอเคครับเงินพิเศษเข้าอาจจะไม่ได้มากอย่างที่เราคาดคิดแต่อย่างน้อยมันก็ได้อะมากกว่าที่เราเคยได้นะครับฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังเรื่องของเงินทองคาดหวังว่าหาอะไรพี่มันทำได้ก็ควรทำนะครับฉะนั้นช่วงนี้ดวงการเงินมีเงินเข้าได้ซื้อของที่อยากได้มานาน มีดวงใช้เงินไปกับเรื่องของส่วนตัวนะครับหรือว่าของครอบครัวนะฮะจริงๆคนราศีเมถุนเนี่ยจริงๆค่าใช้จ่ายของชีวิตเนี่ยมีไม่ค่อยกี่เรื่องฮะหนึ่งในนั้นคือครอบครัวให้ครอบครัวแล้วก็ให้คนที่รักนะครับเป็นพิเศษนะครับตัวเองลำบากไม่เป็นไรที่หลังได้แต่ว่าขอให้คนที่เรารักหรือคนในครอบครัวครับสบายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ค่าใช้จ่าย ซื้อของให้กับคนในครอบครัวนะครับหรือว่าพวกอุปกรณ์ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ในบ้านหมด พร้อมๆกันเฉยเลยครับกลายเป็นต้องมาซื้อนะฮะฉะนั้นถ้ามองในรูปแบบของเงินทองนะฮะก็เรียกว่าเป็นเงินหมุนแต่ข้อดีคือมันก็เงินเข้าต่อเนื่องนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เดือดร้อนเงินเข้ามาทันเวลาเสมอแน่นอนเพราะว่าดาวการเงินไม่ได้เสียหายนะฮะแล้วก็ถ้าใครค้าขายนะครับก็บอกว่ามีลูกค้าเก่าๆกลับมานะครับแต่ถ้าใครไม่ค้าขายครับช่วงนี้ระวังดีๆนะฮะ มันมีคนจะมาขอหยิบขอยืมหรือมาเอาเปรียบมาหาเศษหาเลยนะฮะหรือว่าบางทีอาจจะมาชวนทำอะไรที่แบบเอาไปลงทุนแล้วเสียหายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ผมมองว่า คุณใช้เงินตามปกติวิสัยดีกว่าไปทำอะไรเสี่ยงๆนะครับถ้าเสี่ยงนี่อันตรายนะฮะประการต่อมาครับพื้นดวงในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ดวงเด่นในเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีอะไรที่ต้องรีบคุยรีบทำทำเลยนะฮะต่อมาเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดีนะครับคนโสด เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆเข้ามานะฮะหรือว่าใครที่เข้ามาก็เรียกว่าพอใจในระดับหนึ่งครับแต่ว่าคุณจะเจออย่างนี้คือคนขี้หึงแหมคนเข้ามาใหม่ๆนะให้สังเกตดีๆนะเห็นภายนอกดูเรียบร้อยดูสบายๆดูเย็นใจนะฮะแล้วก็แหมเอาหัวใจนะครับแน่นอนคนเรามันจะมีช่วงโปรโมชั่นนะฮะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่พ้นโปรเนี่ยคุณก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า มันก็ตามอารมณ์ของตัวเองตามนิสัยของเขานะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งรีบตกลงปรงใจละไว้เกินนะเพราะว่าผมยังดูว่า มันยังมีความคลาดเคลื่อนหรือมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกนะฮะก็คุยทั่วไปได้นะต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักนะฮะช่วงนี้เด่นนะครับช่วงนี้มีอะไรก็คุยปรึกษาหารือกันได้เป็นดวงเสริมกันละกันนะครับเมื่อไหร่ที่ดวงเสริมกันละกันแปลว่าถ้าเขาเดือดร้อนเราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้หรือว่าถ้าเราเดือดร้อนเขาก็สามารถช่วยเหลือเรื่องต่างๆให้เราได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบช่วยทุกเรื่องเลยนะครับ เงินงานความรักดูให้ช่วยให้หมดคงยากแต่ว่าเขาก็ช่วยได้ตามกำลังของเขานะฮะแต่ข้อระมัดระวังคือระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับข้อดีอย่างคือช่วงนี้แฟนให้โชคให้ลาภนะครับเขาอาจจะช่วยในเรื่องต่างๆหรือมอบของอะไรบางอย่างให้ หรือว่ามีไอเดียอะไรบางอย่างที่ช่วยแนะนำให้เราได้นะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ภูมิแพ้ร้อนในเจ็บคอแล้วก็ระมัดระวัง <coughs> อุบัติเหตุนะครับท่านอยู่ในวัยสวนะครับอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับระวังลื่นสะดุดหกล้มนะครับเจอของแข็งของมีคมของร้อนนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งคือ เรื่องของจะบอกว่าโรคประจำตัวนะครับบางคนเป็นเบาหวานไมเกรนความดันอะไรก็ตามต้องระวังเป็นพิเศษครับช่วงนี้มันปะทุขึ้นมาได้แพ้อาหารแพ้อะไรก็ตามไปทานแตะนิดนึงป่วยได้เลยนะป่วยง่ายๆนะครับต้องระมัดระวังนะฮะ แล้วก็เรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศครับในช่วงนี้ มุมดาวเด่นนะครับมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่ากำลังหาช่องทางการเงินใหม่ๆนะครับช่วงนี้จริงๆการเงินค่อนข้างรัดตึงเพราะว่าพอสมควรฮะเพราะว่าดาวเรื่องของการเงินเนี่ยมันรายจ่ายเยอะนะครับแต่ข้อดีคือไอเดียที่จะหาเงินพิเศษหรือว่าคนช่วยเหลือหรือว่ามีวิหัวการค้านะฮะทำอะไรใหม่ๆก็โอเคมันก็พอจะช่วยหมุนเงินนะฮะแล้วก็ทำให้เราพ้นวิกฤตได้นะครับแต่โดยรวมแล้วเรียกว่าดวงเด่นนะครับอะไรที่อยากทำทำซะนะคนช่วยเหลือมีแต่ว่า เรียกว่าคนรอบตัวฮะจะทำให้เราแบบหงุดหงิดหน่อยก็ใจเย็นแล้วกันนะฮะต่อมาเรื่องของเลขมงคลครับดีนะครับมีเลข1387เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข9นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีเขียวนะฮะมีสีน้ำเงินนะครับมีสีแดงนะฮะแล้วก็สุดท้ายคือสีดำนะครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับคือสีม่วงนะครับวันที่ดีครับมีนี่ฮะมีวัน อังคารกับพฤหัสครับวันที่ติดขัดคือวันจันทร์นะครับแล้วก็ท่านที่อยากทำบุญนะครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราคนพิการเกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์ดีมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการ ถ้าใครที่ตั้งใจครับอยากจะเรียนนะครับหรือใครที่กำลังเรียนอยู่นะฮะการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันนะครับช่วงนี้มุมดาวจะไม่ค่อยมีสมาธินะครับช่วงนี้แบบหลุดหลงหลงลืมลืมฉะนั้นระวังดีๆฮะทวนหลายๆรอบนะฮะอะไรที่แบบอย่าเร็วเกินนะฮะช้าแต่ชัวร์จำไว้นะครับแล้วก็ช่วงนี้มีคนกวนทำให้สมาธิเราเสียฉะนั้นอย่าทำอะไรเยอะนะครับหรือว่าอย่าคิดมากนะฮะช่วงนี้โฟกัสเรื่องเรียนเป็นพิเศษนะครับอะไรที่ทำให้สมองเรารกรุงรังก็อย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งดูตัดทิ้งไปบ้างนะครับจะช่วยได้เยอะหรือหาคนช่วยติวช่วย train ก็ช่วยได้เยอะนะฮะแล้วก็เรื่องของการที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ระวังเขาป่วยแค่ไม่สบายนะฮะมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือมีความห่วงนะครับแต่โดยรวมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่รุนแรงนะแล้วก็โชคฟลุกมีนะครับบางทีมันเป็นโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคจากเรื่องของคนช่วยเหลือนะครับแปลว่าโดยรวมแล้วการเงินก็ค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นแล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงพอจะช่วยเหลือเราได้หรือว่าอย่างคือเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็มีข่าวดีๆคือสิ่งที่เราคอย มีโอกาสสำเร็จครับแต่ผมห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายนะร่างกายเข้าของเครื่องใช้เสียพังดูแลนะครับเพราะว่ามันจะมีดวงเสียเงินจุกจิกนะครับแต่ข้อดีคือมันมีตัวช่วยหรือมีคนช่วยเหลือเสมอนะครับไปแล้วครับโชคดีนะครับมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ